สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับบุคคล ซึ่งนั่นก็คือ แม็กคาร์ล อลวิช พลังค์ พลังค์เป็นนักฟิสิกส์ชาวเยอรมัน ผู้บุกเบิกการศึกษาทฤษฎีควอนตัม อันเป็นส่วนสำคัญในการศึกษาฟิสิกส์สมัยใหม่ โดยเขามีความสามารถทั้งทางด้านดนตรีและฟิสิกส์ แต่เขากลับเดินไปในเส้นทางแห่งนักฟิสิกส์ทฤษฎี จนเขาได้ตั้งทฤษฎีทางฟิสิกส์ที่สำคัญต่อฟิสิกส์สมัยใหม่ นั่นก็คือกฎการแผ่รังสีของวัตถุดำของพลังค์ รวมถึงค่าคงตัวของพลังค์ ซึ่งนับว่าขาดไม่ได้เลยสำหรับการศึกษากลศาสตร์ควอนตัม ในปีพ.ศ. 2437 พลังค์เริ่มให้ความสนใจปัญหาการแผ่รังสีของวัตถุดำ พลังค์ได้ศึกษากฎของเรเลจีน ซึ่งอธิบายได้ดีที่ความถี่ต่ำๆ และกฎของเวียน ซึ่งอธิบายได้ดีที่ความถี่สูงๆ จากนั้นเขาจึงนำข้อดีของกฎทั้งสองมาสรุปเป็นกฎการแผ่รังสีของวัตถุดำของพลังค์ โดยใช้แนวคิดว่าพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าต้องถูกปลดปล่อยในรูปของอนุภาคเล็กๆ เรียกว่าควอนตา ในปีพ.ศ. 2443 พลังค์นำทฤษฎีของเรลีและจีนมาศึกษาแล้วปรับปรุงแก้ไขให้สามารถอธิบายการแผ่รังสีของวัตถุดำได้ สอดคล้องกับผลการทดลองในทุกย่านความถี่ โดยตั้งสมมติฐานซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อนเลยในฟิสิกส์ เกี่ยวกับตัวแกว่งกวัดอะตอม ขึ้นมาสองข้อ 1. พลังงานของตัวแกว่งกวัดอะตอมแต่ละตัวจะมีพลังงานได้ตามสมการ E เท่ากับ nhf ซึ่งฟิสิกส์แบบฉบับระบุว่าตัวแกว่งกวัดอะตอมจะมีพลังงานเป็นค่าใดๆก็ได้หนึ่งค่า เมื่อ h เท่ากับค่าคงตัวของพลังค์ ซึ่งเท่ากับ 6.6256 คูณ 10 ยกกำลังลบ34 J.S. F เท่ากับความถี่ในการแกว่งกวัดของอะตอม n เท่ากับเลขควอนตัม มีค่าเป็นเลขจำนวนเต็ม 2. ตัวแกว่งกวัดอะตอมจะรับหรือจ่ายพลังงานไม่ต่อเนื่อง โดยรับหรือจ่ายพลังงานเป็นจำนวนเท่าของ hf เมื่อตัวแกว่งกวัดตัวหนึ่งเปลี่ยนระดับพลังงานจากระดับหนึ่งไปยังอีกระดับหนึ่ง เรียกการรับและจ่ายพลังงานเช่นนี้ว่า สถานะพลังงานที่ทำให้เป็นควอนตัม ในฟิสิกส์แบบฉบับอธิบายไว้ว่า ตัวแกว่งกวัดจะรับหรือจ่ายพลังงานอย่างต่อเนื่อง ทฤษฎีนี้สอดคล้องกับผลการทดลองในการแผ่รังสีของวัตถุดำในทุกย่านความถี่ เป็นความสำเร็จที่นำไปสู่การคิดแบบใหม่คือ สถานะไม่ต่อเนื่องของสสารและพลังงาน อันเป็นจุดเริ่มต้นของทฤษฎีอะตอมของการแผ่รังสี ซึ่งพัฒนาต่อมากลายเป็นทฤษฎีควอนตัม สุดท้ายนี้ ดิฉัน นางสาวสิปโปทัย บุญสม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1 เลขที่24 ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ